สวัสดีค่ะ กรี๊ดขอยาดมด่วนที่ไทยขอเผ็ดกว่านี้ได้ไหมลูก ลุคนี้ออนนี่ตุยแล้วแซ่บมาก คลิปนี้นะคะมาส่องคอมเมนต์แฟนคลับจีนถึงลิซ่า Blackpink หลังแม่ๆเขาเห็นน้องสวมชุดใหม่ใน Solo Stage Concert Blackpink World Tour in Your New York นะคะ ใน Solo Stage Concert Blackpink World Tour in New York วันที่ สอง ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นชุดใน Collection Spring Summer สองพันยี่สิบสาม จากแบรนด์คิมชู จากคลิปภาพที่ถูกแชร์ออกมาให้ชมกันต้องบอกเลยว่า น้องใส่ชุดนี้แล้วคือสวยมากๆ สว่างจ้าเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียว ชุดก็แซบหุ่นคนก็แซบใครจะทนต่อแรงต้านทานนี้ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย ส่วนตัวแอนนะคะชอบทั้งโทนสีลูกเล่นชุด การทำทรงผมติดโบแล้วเหมือนแมว เป็นลุคคนสวยขาเอามากๆ ไหนจะมีการโชว์อีกองค์ประกอบทั้งหมดมันทำให้โชว์ลลิษาและมันนี่เต็มไปด้วยความสวยรวยดุดัน มั่นใจเปี่ยมเสน่ห์และความสำเร็จ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้เมื่อแฟนๆหลายคนเห็นน้องใส่ชุดนี้ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงๆมันควรทำชุดศิลปินคนละสีกับทีมแดนเซอร์แบบนี้นานแล้วค่ะ ไม่ใช่ใส่สีดำเหมือนกันหมด แค่เวทีก็มืดและ ชุดยังจะดำกลืนกันไปอีก แต่ชุดนี้คือเลิศจริงค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ แม่จินก็ชมรัวๆ เช่นบอกว่า ฉันชอบลุคนี้จริงๆ ชอบทั้งทรงผมและเสื้อผ้าเลย ถึงกางเกงจะสั้นไปหน่อยแต่ก็ไม่ขัดขวางความสวยของภรรยาผมได้ ฉันบอกไม่ได้ว่าลิซ่าแซ่บแค่ไหนแต่แนะนำให้ดูคลิปนี้ ลิซ่าเหมาะกับเสื้อผ้าแบบนี้จริงๆ เธอกำลังจะฆ่าฉัน สวยมากแซ่บเวอร์ เซ็กซี่และสวยสุดๆ ตอนนี้ลุคโปรดของฉันโผล่มาแล้ว เสื้อผ้าใหม่สวยมาก ลุคใหม่สวยมาก และนี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากแม่จีนถึงลิซ่า หลังแม่ๆเห็นน้องสวมชุดใหม่ในคอนเสิร์ตนวก Day ทู ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณแอคเคาท์ส้มอินและลิสาศูนย์สามสองเจ็ดทางแพลตฟอร์ม Twitter สำหรับการแปลจากหวยป๋อด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ